มาร่วมถ่ายทอดแนวคิดและองค์ความรู้ของโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ผ่านหลัก T-SI Way ในพิธีฉลองความสำเร็จโครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชนไทยสู่ความยั่งยืนโดยโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมสวัสดีครับวันนี้โตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์นะครับจะพาทุกท่านมาไขกุญแจความสำเร็จเปิดเคล็ดลับเร่งสปีดธุรกิจชุมชนนะครับรวมถึงแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดบูสต์ธุรกิจให้ยั่งยืนกับวิถีธุรกิจชุมชนพัฒน์ครับซึ่งภาพบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ
โตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ได้ร่วมมือกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์เพื่อช่วยปรับปรุงและพัฒนาธุรกิจชุมชนไทยให้ครอบคลุมในทุกๆมิติ ก็คือนำเอาองค์ความรู้ของ T S I Way หรือที่เราเรียกว่าวิถีของชุมชนพัฒน์ ผสมผสานกับแนวคิดของภูมิปัญญาของชุมชนต่างๆเหล่านั้น ไปประยุกต์ใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาธุรกิจชุมชน ให้มีประสิทธิภาพการทำงานการดำเนินงานที่ดียิ่งๆขึ้นไป
บรรยากาศงานคือประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ใหม่เลยค่ะ คือแบบ ได้รู้จักกับ การวิธีการ ระบบการจัดการของแต่ละ ธุรกิจอะค่ะ ซึ่งเราสามารถเอานำบูรณาการมาใช้กับธุรกิจเราได้เลย แล้วก็อีกอย่างได้ลูกค้าใหม่ด้วยค่ะ
ดีมากค่ะได้องค์ความรู้แล้วก็ได้เจอผู้ประกอบการท่านอื่นเนี่ยก็ถือว่า ดีมากค่ะ
งานใหญ่มากอลังการมากครับ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ แล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันกับหลาย ๆ หน่วยงาน อันนี้ครับยิ่งจะทำให้เห็นว่า พอมันเชื่อมโยงกันมากเนี่ย องค์ความรู้ที่ได้นะครับ แล้วก็ดูประสบการณ์ของเพื่อนๆนะครับ เราได้แชร์ประสบการณ์ด้วยกัน ทำให้เราเนี่ยได้เก็บเกี่ยวความรู้ เก็บเกี่ยวทักษะ แล้วก็เก็บเกี่ยวกระบวนการต่างๆเนี่ยได้นำไปปรับใช้ที่กลุ่มต่อไปอีกด้วยครับ แชร์ความรู้และก็ได้เครือข่ายไปในตัวได้เลยครับ ดีมากเลยครับ
เข้าโครงการแบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าคิดไม่ผิดจริงๆค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการของโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ค่ะ จากที่เราคิดว่าเราเราทำงานไม่ได้กำไรเลย ตอนนี้เราเห็นผลกำไรมากขึ้น เรารู้ว่าบริหารจัดการยังไงให้ให้ได้ทุนกลับคืนมา แล้วก็ได้ผลกำไรมากขึ้น
ปัญหาเราก็มีอยู่หนึ่งตกออเดอร์สองก็เป็นการควบคุมวัตถุดิบอะค่ะก็ในเรื่องของการ ส่งของให้ลูกค้าทันเวลา แล้วก็ ตรงตรงตามที่ลูกค้าต้องการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนวัตถุดิบที่เราจะทำในแต่ละวันคือไม่ขาดเลยตอนนี้
ยิ่งขายดีก็ยิ่งลงทุนพอลงทุนเข้าไปสูงเนี่ย กำไรเริ่มหายต้นทุนก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกแล้วการจัดการมันไม่ได้ ครับมันก็เลยเกิดทำให้ กำไรมันน้อยลงน้อยลงครับแล้วก็การผลิตที่เสียหายจะเกิดจากการผลิตเนี่ยก็มากขึ้นด้วยครับระบบของโตโยต้าที่เป็นวิถีโตโยต้านะครับมันมันช่วยในเรื่องของการมองเห็นในเรื่องของความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นกับระบบงานที่เราทำปรับปรุงนะครับไคเซนเนี่ยเอามาใช้ตามแบบวิถีของเราด้วยมันดีขึ้นเพราะมันมีการสร้างเป็นมาตรฐานไอ้มาตรฐานเนี่ยสำคัญมาตรฐานทำให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็เกิดเป็นประสิทธิผลกำไรก็เพิ่มขึ้นครับมันก็ทำให้เราทำได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ
และทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของโครงการความร่วมมือเพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชนไทยสู่ความยั่งยืน โดยโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมที่นำความรู้และประสบการณ์การทำงานของโตโยต้าถ่ายทอดสู่ธุรกิจของชุมชนเพื่อสร้างความยั่งยืน
ตัดสินใจเข้าร่วมนะคะเพราะว่ามันดีจริงๆมันเหมือนเป็น พี่เลี้ยงเป็นอาจารย์ที่คอยชี้แนะแนวทางให้เรา ก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าได้อย่างแท้จริงค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าโตโยต้าเขาจะมาทำอะไร พอมาเข้าโครงการจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้น มันมีมากกว่านั้นนะคะ ซึ่งถ้ากลุ่มไหนสนใจนะคะ ลองเข้ามา เข้าโครงการดีๆแบบนี้ได้เลย
ผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะครับมันได้ทั้งวิธีคิดนะครับ ต้องได้เข้าใจนะครับเพื่อรักษามาตรฐาน ถูกใจเราและก็ถูกใจลูกค้าด้วยครับ
มองให้ไกล แก้ให้ใกล้ ธุรกิจยั่งยืนได้กับโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์